โอ้ยดูยืน <laughs> ลุกพรึบ
African Grey ติดเล็บขาวอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ โอ้โห ดู หลับ
green cheek ก็เริ่มตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 1,300 บาทครับ
โอ้โห ดูหลับมาไง โอ้โห นี่ก็เพลินเลย
ใช่ครับอันนี้โตแล้วไม่ต้องป้อนอาหาร
ค่ะ อันนี้เกาเพลินเลย <laughs>
เชื่องกับลูกน้องเพราะลูกน้องเล่นทุกวันแล้วก็พูดได้ค่อนข้างหลายประโยคครับผมเป็นลูกป้อนนกแก้ว
อ๋อ
sun conure นะครับผมอายุประมาณเกือบ3 เดือนนะครับผมอันนี้ก็ยังป้
ค่ะ
อนอยู่3มื้อก็เริ่มแทะกินเองนกเขาชวา3สีนะครับผมอันนี้คละกันมีเพศผู้เพศเมียนะครับอายุประมาณ 6-8 เดือนครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะคะ กับการแจกนกของช่องใหม่ครอบครัวโอรินะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปการแจกนกนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นลูกป้อนนกแก้วอิเล็กตัสเพศเมียนะครับผมอายุ50 วันนะครับผม
50 วัน
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ป้อน3มื้อ อันนี้ตัวอ้วนแล้วก็สวยอ้วนใหญ่ครับ
ค่ะ
ย่อยเก่งกินดีย่อยเก่งครับผม
ค่ะ
ส่วนด้านซ้ายก็จะมี African Grey ลูกป้อน้ยังไม่ทราบเพศครับผม
โอ ลูกเกจิ๋วเลยอ่ะ
ยังไม่ทราบเพศอายุประมาณ40
ค่ะ
วันครับอันนี้ก็อ้วนตุ๊บตับเลย
พี่น้องกันเหรอ
เป็นพี่น้องกันครับผม
โอ้ไซส์เล็กมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ตัวอ้วนอ้วนกลม
ถึงเดือนไหมเนี่ย
40 วันครับผม
อ๋อ40 วัน
ใช่ครับยังไม่ทราบเพศครับผม
อู้ยื นได้แล้ว
อันนั้นราคาอยู่ที่ 20,000 บาทครับ
ค่ะ
ส่วนอิเล็กตัสนี่อยู่ที่11,000 บาทครับราคาก็ตามไซส์ตามเพศด้วยครับผมอิเล็กตัสก็มีหลายราคาครับ
ค่ะ
แล้วแต่ช่วงราคาถูกราคาแพงสำหรับลูกค้ามารับหน้าร้านก็สามารถลดกันได้อีกนิดหน่อยครับผม
โอ้ยดูยืน <laughs> ลุกพ รึบ
African Grey ติดเล็บขาวอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ ตัวนี้เหรอ อ๋อเนี่ย
ใช่ใช่ครับกำลังยืน
ค่ะติดเล็บขาว
อากาศร้อนจะพะงาบพะงาบหน่อย
<laughs> ร้อนเหรอลูกฮะ โอ
เขาขี้ร้อนเขาขี้ร้อน
้ดู
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้ว sun conure นะครับผมอันนี้จะมีอยู่2ชนิดก็คือมี sun conure แล้วก็จะมี green cheek ครับในนี้จะมีอยู่2ชนิดครับผม
ค่ะ โอ้โห ดู หลับ
green cheek ก็เริ่มตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 1,300 บาทครับ
โอ้โห ดูหลับ
ราคาก็ตามไซส์ตามสีครับแล้วก็ sun conure นี่อยู่ ตั้งแต่ 3,000 ถึง 3,500 ครับราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ โน่นฝั่งนู้นก็มีนะเนี่ย
ใช่ครับผมลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจได้ครับผม
ค่ะ ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะคะช่วงนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆครับเมื่อเช้าก็มีเยอะครับเห็นเมื่อเช้าขายพวก
ค่ะ
green cheek ไปค่อนข้างเยอะครับกับ sun conure ก็เหลือน้อยวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ซันก็มีเข้าเรื่อยๆนะคะ
มีเข้าเรื่อยๆครับเมื่อเช้าก็มีเข้ามาแล้วก็มีขายไปช่วงเช้าค่อนข้างเยอะครับ
โอ้ ว่าไงลูกฮะ ไงหนูชกไหมฮะ
เพิ่งป้อนไป
<laughs> ค่ะ ดูตัวนี้ได้นอน เมื่อยไหมลูก แหงนจนคอครับ <laughs>
ชุดนี้ก็จะเป็น ลูกป้อนนก cockatiel นะครับผมอายุประมาณ2เดือน2เดือนนิดๆครับ อันนี้ก็ป้อนเสริม2มื้อได้แล้วบางตัวนี้ก็เริ่มบินได้แล้วครับผม
ค่ะ
ราคาก็เริ่มตั้งแต่700ถึง 1,000 บาทครับสำหรับไซส์นี้ราคาก็ตามสีตามไซส์กันเลยครับผม
สีขาว1,000เหรอคะ
สีขาวไซส์นี้ก็ตัวละพันครับเป็นพวก white face ครับอันนี้ก็บินได้แล้วก็คือป้อน2มื้อได้ครับผม
ค่ะ แล้วสีเหลืองล่ะคะพี่
สีเหลืองไซส์นั้นก็800ครับผม
<laughs> โอ้ยอย่าแกล้งเพื่อน <laughs>
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel อายุประมาณ 7-8 เดือนแต่ยังเชื่องอยู่ค่อนข้างเชื่อง มากๆอันนี้โตจากลูกป้อนทั้ง3ตัวจริงๆมีหลายตัวนะครับวันนี้มีเป็น10ตัวเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาให้ดูหลายกรงเลยครับอันนี้เชื่องจับเล่นได้ไม่ต้องป้อนนะครับอันนี้กินเองได้แล้วแล้วก็ค่อนข้างเชื่องมากๆเนี่ยครับเชื่องติดคนมากๆ
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่
แล้ว
1,200 บาทครับ ใช่
1,200 ค่ะ
มาเป็นนกอายุด้วยแล้วก็เชื่องค่อนข้างเชื่องด้วยครับ
ค่ะ อะไรคะเนี่ยมาอยู่ไงคะ
แล้วมี sun conure เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งบินได้แล้วแล้วก็กินป้อนเสริมเช้าเย็นได้ครับอันนั้นราคาอยู่ที่ 3,500 บาทครับ
โตจากลูกป้อนไหมเนี่ย
ต่อจากลูกป้อนครับก็ยังป้อนอยู่ครับอายุประมาณ3เดือน
อ๋อ3 เดือน
ได้ป้อนเสริม 2มื้อได้ครับ
ค่ะตัวใหญ่นะ
ใช่ตัวใหญ่ครับ
อู้ นี่ไงโชว์เลย
เพิ่งกินไปเมื่อกี้เพิ่งกินไปเมื่อกี้จะกินอีกแล้วอ่ะ
<laughs> โอ้โห นะ
เพิ่งกินไปเมื่อกี้จะกินอีกแล้วอ้วนตับเลยครับ
โอ้โหตัวอ้วนมากเลยอ่ะ
อ้วน ครับท้องกลมอยู่
3 เดือน โอ้โหดูดิ โอ้โห
กำลังน่ารัก
อ้วนมากเลยนะ ยังไม่ได้เช็คเพศนะ
ยังไม่ได้เช็คเพศครับผม
ค่ะ3,000เท่าไหร่นะ
3,500ครับ
3,500โอ้โห
ไหน
ตัวใหญ่มาก
ก็จะไปละไม่ได้ตัดปีก
ค่ะ
จุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel อายุ 7-8 เดือนครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ค่อนข้างเชื่องระดับหนึ่งโตจากลูกป้อนบางตัวบางตัวก็ไม่ได้โตจากลูกป้อนครับถ้าไซส์นี้จะมีค่อนข้างเยอะมีอยู่ประมาณ 40-50 ตัวครับแล้วก็มีหลากสีครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ให้อาหารไข่โปรตีนไข่ก็จะรีบลงมาแย่งกันกินเลยครับผม
อ่ากินกันใหญ่เลย
อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ800ถึง 1,000 บาทครับราคาก็ตามสีแล้วก็ตามไซส์ครับผม
ค่ะ
จุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel โตพร้อมทำเหมือนกันอายุประมาณ 7-9 เดือนครับผมก็มีหลายกรงเพราะว่าบางตัวก็ยังเชื่องอยู่ครับยังเชื่องเข้าหาเนี่ยครับมาแล้ว
ค่ะ
ก็ยังเชื่องอยู่ เข้าหาเพราะว่าโตจากลูกป้อนอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,200 บาทครับ
ทุกตัวใช่ไหมในนี้ใช่ไหม
ราคาก็ไม่แรงจับต้องได้ใช่ใช่ครับในนี้ทุกตัวครับก็จะมี
ค่ะ
white face อยู่ด้วยสวยๆเชื่องๆ
ค่ะ
อันนี้จับเล่นได้เลยครับ
มีเยอะเลยนะ
ใช่เชื่องๆมีค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ อันนี้คือ white face ไหมพี่
ใช่ครับอันนั้นจะเป็น face จะสีจะออกสว่างสว่างหน่อยครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel พร้อมทำนะครับผมอายุประมาณ 8-9 เดือนนะครับผม อันนี้ก็มีสีขาวมี white face ครับผม
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทครับผม
1,200
จะมี cinnamon อยู่ตัวหนึ่ง cinnamon นั้นอยู่ที่ตัวละ800ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel โตพร้อมทำนะครับผม อายุ 8-9 เดือนครับผม ก็มีคละสีกันมีสีขาวมีสีเหลือง มีมุกมี pied อันนี้ราคาก็อยู่ตั้งแต่900 ถึง 1,200 ครับผม ราคาก็ตามสีตามไซส์นะครับผมที่ร้านก็มีหลายราคาครับผม ตามสีตามไซส์แล้วแต่อายุด้วยครับผม
Cockatiel เยอะตลอดนะคะ
ที่ร้านจะมีค่อนข้างเยอะครับ cockatiel จะมีไม่ค่อยขาดครับ
มีตลอดเลย ค่ะ
ชุดนั้นก็จะเป็น cockatiel โตเหมือนกันโตจากลูกป้อนอายุประมาณ9 เดือนถึง 10 เดือนแล้วอันนี้ก็เชื่องจับเล่นได้ทั้ง 2ตัวครับ
โอ้ ยังไงอะขึ้นมือไหมลูก
เชื่องเล่นได้อยู่
รู้จักกันไหมโอ้ยโอ้ย <laughs> ค่ะ
อันนี้ก็ผิวปากร้องเพลงได้
ผิวปากร้องเพลงเหรอเพศผู้เหรอ
ใช่ครับ เพศผู้ครับเพศผู้ทั้ง2ตัว
ทั้งสองเลย
ทั้งสองเลยครับ
อันนี้ขีดปีกไหมคะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ลูกค้าขีดปีกมาครับ
โอ้
เพราะว่านกเคยหลุดแล้วก็ตามหาลำบาก
ค่ะ อันนี้ปล่อยกันในร้านเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าลูกค้าเขาไม่มีเวลาดู
ค่ะ เท่าไหร่นะราคา
อันนี้ตัวละ 1,200 บาทครับ
ทั้งสองตัวเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับเชื่องมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเชื่องมากๆ
อันนั้นก็เกาะอยู่บนมือ <laughs> ว่าไง โอ้โห นี่ก็เพลินเลย
ใช่ครับอันนี้โตแล้วไม่ต้องป้อนอาหาร
ค่ะ อันนี้เกาเพลินเลย <laughs> อืม <laughs> อ้าว ว่าไง ฮะ ปล่อยกันอยู่อย่างนี้เลยนะเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้วฮันมาคอเป็นนกแก้วมาคอขนาดเล็กนะครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเพศผู้อายุประมาณ 8-9 เดือนแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
ก็ไม่ต้องป้อนอาหารอันนี้ก็สามารถกินเองได้จริงๆก็เชื่องมาก
เชื่องไหมอ่ะ
ใช่ใช่เชื่องกับลูกน้องเพราะลูกน้องเล่นทุกวันแล้วก็พูดได้ค่อนข้างหลายประโยคครับผม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ 17,000 บาทครับ
พูดอะไรได้ครับ
ลูกค้ามารับเองก็สามารถแจ้งมาได้ครับผมเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับ
ค่ะ นิ่งนะเราอะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกป้อนนะครับผมนกแก้วมาคออายุประมาณ3เดือนครับอันนี้เพิ่งเริ่มหัดบิน
3 เดือน ค่ะ
ยังบินไม่แข็งครับบินได้ต่ำๆอันนี้ยังป้อน3มื้ออยู่ครับแต่ว่าเริ่มแทะทานตะวันพวกเม็ดสีได้แล้ว
โอ้โห ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นเพศผู้นะครับผม
เช็คเพศแล้วนะคะเพศผู้
ใช่ครับผมราคาหน้าร้านอยู่ที่ 48,000 บาทครับ
ค่ะ
ลูกค้ามารับเองก็สามารถแจ้งก็มาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผมอันนี้ยังลดได้อีกครับ
ค่ะ
อันนี้กินเก่งย่อยดีครับ
ไซส์นี้นี่เราเริ่มฝึกพูดได้ไหมพี่
ได้ครับพวกนี้ก็เริ่มฝึกพูดได้แล้วครับ
เริ่มแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไหนลองโชว์ปีกสวยๆดิฮะ ไหนไหนโชว์โอ้โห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 
โชว์ปีกสวยๆแล้วโอ้เห็นไหมโชว์เลย พูดปุ๊บโชว์ปั๊บเลย
อะไรคะเนี่ย <laughs> โอ้โห
ปีกขนก็สวยครับตัวนี้ขนก็ค่อนข้างสวยมากครับ
โอ้โห อีกข้างหนึ่งไหมลูกอีกข้างหนึ่งไหม <laughs> ฮะอีกข้างหนึ่งไหมฮะ
อากาศร้อนวันนี้แต่มีลมอากาศร้อนแต่มีลม
โอ้โห เอาไง <laughs> อ๋อจะขึ้นเหรอคะ ให้มือด้วย
จะขึ้นมือจะขึ้นมือ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นลูกป้อนนกแก้ว sun conure นะครับผมอายุประมาณเกือบ3 เดือนนะครับผมอันนี้ก็ยังป้อนอยู่3มื้อก็เริ่มแทะกินเองได้บ้างแล้วแต่ก็ยังน้อยอยู่ครับอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ
ค่ะ ค่ะ
3,500 บาทครับ ใช่ครับผม
3,500ค่ะ
ชุดนี้ก็เป็นนกแก้ว sun conure นะครับผมอายุ4 เดือน 4 เดือนกว่ากับ8 เดือนครับผมกรงนี้จะมีเหลืออยู่2ตัวนี้ยังไม่ทราบเพศครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 4,000 กับ 4,500 บาทครับสังเกตดูคู่นี้จะสวยเพราะว่าบ้านเดียวกันค่อนข้างจะแดงนิดหนึ่ง
แดง
สังเกตดูครับ
ค่ะ
ถ้าปลายเกล็ด ปลายเกล็ดขนนะครับจะเริ่มแดงแล้วก็หน้าแดงตัวโตนี้ค่อนข้างจะน่าจะค่อนข้างแดงสวย
ใช่หน้าแดงเยอะเลยอ่ะ
แล้วราคาก็ไม่แพงครับผม สองตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวละ 4,000 กับ 4,500 บาทครับยังไม่ทราบเพศครับผมชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว sun conure อายุประมาณ2 ปีครับอันนี้ยังไม่ทราบเพศเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ตัวละ 6,000 บาทครับผมราคาหน้าร้าน
ยังไม่ทราบเพศ
ใช่ครับผมสำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้อีกครับผม สามารถลดได้อีกนิดหน่อยครับอันสองตัวนี้ค่อนข้างสวยนะ
ค่ะ
นกไม่มีตำหนิครับ
ค่ะ
ขนสวยแล้วก็อ้วน
อ้วน
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว Blue Head Pionus นะครับผมจะออกสีม่วงๆคล้ำๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพศ คู่เพศเมียอายุประมาณ3 ปีราคาอยู่ที่คู่ละ 30,000 บาทครับผม
30,000นะคะ
ใช่ครับผมสำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งกันมาได้ครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้อีกครับ
ค่ะ ใกล้จะไข่หรือยังเนี่ยพี่
น่าจะใกล้ๆแล้วครับ
ค่ะ
อ้วนตับทั้งสองตัวสังเกตดูอกค่อนข้างกลมมาก ชุดนี้ก็จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดเหลือค่อนข้างน้อยมากนะครับเมื่อเช้าก็มีค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากสีด้วยครับอันนี้จะมีค่อนข้างน้อยอันนี้ราคาพิเศษตัวละ300
ค่ะ
บาทครับผม
ตัวละ 300 ไม่ขอบตานะ
ใช่ตัวละ 300 ครับผม ขอบตาครับตัวนี้จะเป็นขอบตา
ขอบตาเหรอคะ
ใช่ครับขอบตาจะเป็นพาสเทลซะส่วนใหญ่ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระจอกชวานะครับผมเป็นนกรุ่นๆยังไม่สวย ก็เพิ่งลอกปากไปก็สียังไม่เต็มครับอายุประมาณ3เดือนใช่อีกประมาณเดือนหนึ่งถึงจะสวยครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ150
ค่ะ อ๋อยังเล็ก ค่ะ
บาทครับ
เขาสีอะไรอ่ะ
เป็นสีดำโตจะเป็นสีดำครับเป็นสี normal
อ๋อนี่คือสีดำเหรอพี่
ใช่ใช่จะเป็นสีพื้นเลยครับผม
ค่ะ
ราคาตัวละ150 บาทครับ
มีสีเดียวเลยเหรอคะ
วันนี้มีสีเดียวครับผม
เยอะเลยนะ
ใช่ครับมีค่อนข้างเยอะมี2กรงครับอยู่ประมาณ50ตัว60ตัวครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck นะครับเป็น pied นะครับผมเป็นแม่นกเป็น pied blue
นิ่งมาก
pied blue อายุ3ปีกว่านี่ราคาอยู่ที่ 23,000 บาทครับ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
นิ่งนะ นิ่งมากเลยอ่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนก zebra finch นะครับผมว่าจะมีฟินช์7สีปนอยู่2ตัวเพราะว่าตอนนี้7สีค่อนข้างน้อย ค่อนข้างเหลือน้อยมาก
ค่ะมีกี่ตัวคะเนี่ยสองตัวเหรอ
แล้วก็ราคาก็ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง zebra ก็ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ
ตอนนี้หน้าร้านอยู่ราคาตัวละ150 บาทครับสำหรับ zebra finch ครับผม7สีก็ตัวละ400ครับตอนนี้
ค่ะ
แต่ zebra ก็ตัวใหญ่นะอันนี้ก็เหลือน้อยเหมือนกันครับ
ค่ะ
เหลือแต่ตัวเมียค่อนข้างเยอะ
อ่า <laughs> มีสีขาวด้วยนะพี่
ตัวไหนครับ
เนี่ยสีขาวนั่น
สีขาวใช่ครับ zebra ครับผม
ค่ะราคาเท่าไหร่พี่สีขาวอ่ะ
ตัวละ150 บาทเหมือนกันครับผม
ขาวล้วนเลยเหรอนะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็เป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับผมอายุประมาณ2เดือนกว่าๆกับ3เดือน อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ130 บาทครับราคาก็ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับผมช่วงนี้จะไม่ค่อยมีของเท่าไหร่
วันนี้เลยเหลือน้อยเลยอ่ะ
มีค่อนข้างน้อยใช่ครับผม
ค่ะ
เหลือน้อยมากครับวันนี้
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาชวา3สีนะครับผมอันนี้คละกันมีเพศผู้เพศเมียนะครับอายุประมาณ 6-8 เดือนครับอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ500 บาทครับผม
ตัวละ 500 ค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็จะมีตัวเสียงดีตัวที่ขึ้นกรงแล้วก็จะมีตัวละ 1,000 ถึง 1,500 บาทครับ จะมีที่แขวนอยู่
ก็คือแยกออกไปแล้ว
ใช่ใช่ที่คัดมาที่ลูกค้าคัดมาส่งก็อีกราคาหนึ่งครับถ้าเป็นนกคัดที่เสียงดีๆหน่อยอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เอาไปฟังเสียง
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกอังกฤษนะครับเกรดเลี้ยงเล่นนะครับผมนี่ก็หัวฟูๆ ตัวก็ไม่ใหญ่มากก็กลางๆครับอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ400
ค่ะ
บาทครับเหลือแค่นี้ครับวันนี้ เหลือค่อนข้างน้อย
ลงไปอยู่ใน มาแล้ว ลงไปอยู่ในถ้วยอาหาร
เหลือค่อนข้างน้อยครับ
ค่ะ <laughs> ก็ยังพอมีอะนะคะแต่มีไม่เยอะนะ
ยังพอมีครับใช่ครับมีไม่เยอะมีค่อนข้างน้อยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาใหญ่แฟนซีนะครับผมจะมีเกล็ดแก้วและพวกด่างครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ500 บาทครับ
ตัวละ 500
ใช่ตัวละ 500 บาทครับผม
ค่ะ อันนี้ก็มีเข้ามาตลอดไหมคะพี่
ใช่มีเข้ามาเรื่อยๆเกือบทุกอาทิตย์ครับแต่อาทิตย์นี้ก็เหลือน้อยครับ
ค่ะ
เหลือแค่กรงเดียว ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาไดมอนด์นะเหลือน้อยมากอันนี้เหลือแค่4ตัว
ค่ะ
นี่ราคาอยู่ที่ตัวละ200 บาทครับเป็นนกโตอายุ 8-9 เดือนครับ
ไข่แล้วเหรอ
ไข่แล้วครับผม
ค่ะ
มีค่อนข้างน้อย
แล้วจะมีเข้ามาอีกไหมอะคะ
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีของครับค่อนข้างน้อยใช่ครับ
อ๋อน้อย ค่ะ วันนี้เหลือน้อยเลยอ่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วฟอร์พัสนะครับผมอันนี้จะเหลือค่อนข้างน้อยครับวันนี้จะเหลือสีเขียวกับสีฟ้าอยู่อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ300คู่ละ500 บาทครับผม พิเศษสำหรับคลิปนี้ครับ มีราคาพิเศษ ตัวเมียจะน้อยมาก
ไม่ค่อยเข้ามาเหรอคะพี่หรือว่ายังไงหรือไปหมดแล้ววันนี้
นี่ ไปหมดแล้วครับน้อยใช่ครับคลิปที่แล้วคนลูกค้าซื้อไปเยอะมาก
ไปหมดแล้วเหรอ ค่ะ ค่ะ
คลิปที่แล้วคนเยอะ ก่อนเปิดเทอม
ค่ะ
ชุดนี้ก็เป็นนกกระตั้ว umbrella นะครับผมเป็นนกพร้อมทำอายุประมาณ3ปีครับผม3ปีกว่าๆ
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ 65,000 นี่จะมีหลายคู่นะครับผม จะมีเข้ามาเติมเรื่อยๆครับอันนี้ยังมีอยู่หลายคู่เป็นนกเก่าครับ
ค่ะ
ราคาคู่ละ 65,000 บาทครับ อายุ3ปีกว่า
ราคายังสามารถต่อรองกันได้ไหมพี่
ได้ครับสำหรับลูกค้าสามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้สำหรับลูกค้าของทางช่องครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นนกเขาชวาสามสีเป็นนกเสียงนะครับผม
ค่ะ
เป็นนกเสียงไม่ใช่เสียงป่านะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวละ 1,500 บาทเป็นเพศผู้นะครับผมอายุประมาณ 7-8 เดือนครับจริงๆก็มีหลายตัวแต่ถ้าเป็นพวก กรงเดี่ยวก็จะเหลือแค่ตัวเดียวครับผมสามารถลดพิเศษได้อีกครับสำหรับลูกค้าทางช่อง ส่วนถัดมาก็จะเป็นนกแก้วฟอร์พัดเป็นคู่ๆนะครับผม คู่เมียก็มีค่อนข้างหลายคู่อันนี้อยู่ที่ตัวละ600คู่ละ 1,000 บาทก็จะมีหลายคู่หลายสีเลยครับแล้วแต่คนชอบ และสีธรรมดาก็ตัวละ300อันนั้น mauve ครับผม
เมิร์ฟทั้งคู่เหรอ
mauve ทั้งคู่แล้วก็จะมี blue
ค่ะ
มี blue กับ mauve แล้วก็จะมีพาสเทล
ราคาเดียวกันเหรอพี่
มีหลายราคาครับ
เมิร์ฟคู่ละเท่าไหร่
mauve คู่ละ1,000ครับผม
อ่า
ถ้าเป็นพวกพาสเทลก็คู่ละ1,000เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็มี blue คู่ละ500
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย มองกล้องนี้แล้ว